สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ วันนี้นะคะก็เมจิค่ะผู้ดำเนินรายการนะคะ แน่นอนค่ะจะต้องพามาพบกับผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ๆเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้นำคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับคุณสหวนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ รบกวนคุณสหวนนะคะ แนะนำชื่อแล้วก็ตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมสหวนมิ่งมาลีครับตำแหน่ง Manager Twin Network ครับ
รายได้ต่อวันเท่าไหร่แล้วคะ
ครับรายได้มี2ส่วนนะครับคือรายได้จากแผน balance team ต่อวันก็วันละประมาณ 15,000 บาท
อ่า
ครับผมแล้วก็รายได้จากการบริหารศูนย์ขยายงานที่เราเปิดอีกก็ประมาณเดือนละแสนกว่าบาทครับผม
แม่เจ้า รายได้อันหลังนี้ชอบจังเลยนะคะ
ครับ
<laughs> คือมีรายได้สองส่วนตรงนี้นะคะ
ครับสองส่วนนะฮะ
ก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาทำที่จอยคอยเนี่ยค่ะทำอะไรมาก่อนคะ
ครับผมเดิมนี่ก็คืออาชีพพนักงานบริษัทนะครับอยู่บริษัทปูนซีเมนต์แห่งหนึ่งแถวจังหวัดสระบุรีครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ทำมาประมาณ18ปี
ทำเกี่ยวกับตำแหน่งอะไรอะคะ
ผมตำแหน่งของพนักงาน laboratory ครับก็คือตรวจสอบคุณภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของบริษัทปูนซีเมนต์
ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะ
ผมลาออกมาได้5ปีแล้วครับ
ก็คือว่ามาเต็มตัวแล้ว
เต็มตัวครับ
แล้วมารู้จักจอยคอยได้ยังไงอะคะ
โดยมีผู้เปิดโอกาสให้นะครับก็คือท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์เฮงจุฬาลักษณ์ครับ
อ๋อเขาไปเปิดโอกาสอย่างไรดีกว่า
เปิดโอกาส ก็เชิญชวนมาทำธุรกิจเลยครับ
บอกตรงๆเลยเหรอ
ครับ
ประโยคแรกที่เขาพูดกับคุณสหวนอะค่ะ ชวนยังไงคะ
ธุรกิจนี้ สร้างรายได้ ให้เรานะฮะ วันละ 15,000 บาท ตรงนี้นะครับคือจุดเปลี่ยน
พอพูดแค่นี้ปุ๊บ มันเอ๊ะเลยไหมเอ๊ะเราควรจะฟังต่อ
ครับก็ต้องฟังต่อเพราะว่าเราพนักงานประจำเนี่ยเรามีแค่เงินเดือนอย่างเดียวครับ
ค่ะ
เงินเดือนอย่างเดียวแต่เรามีรายจ่ายสูงในเรื่องของผ่อนบ้านผ่อนรถนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราคำนวณค่าใช้จ่ายของเรากับรายได้เราแล้วมันไม่พอจะใช้ แต่เมื่อเราได้ยินคำว่ารายได้ต่อวัน
อืม
15,000 ต่อวันเนี่ย
ค่ะ
เราเปรียบเทียบแล้วเดือน 30,000 กับ ถ้าเรามีรายได้วันละ 15,000 2 วันเนี่ยเดือนหนึ่งเรา2 วันเองก็เท่ากับคนกินเงินเดือนเดือนละ 30,000 นะฮะ
แต่เราไม่เคยทำอาชีพขายตรงมาก่อนหรือว่าเคยทำมาก่อน
ถูกต้องครับ เคยผ่านบริษัทขายตรงหนึ่งค่ายมาก่อนครับ
อื่นๆมาก่อน
ครับอื่นๆมาก่อนครับ
เราวัดไหมเอ๊ะจะเหมือนอันเดิมหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้แหละตัดสินใจทำเลย
วัดเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วอันเดิมก็ เป็นบทเรียนอันหนึ่งที่เราเคยสัมผัสแล้วก็ทำให้เราเอะใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันจะเหมือนบริษัทเดิมๆที่เราเคยผ่านมาไหม
แล้ว
ก็ชั่งใจอยู่เหมือนกัน
คือช่วงที่ชั่งใจภายในวันนั้นและตัดสินใจทำเลยหรือเปล่าหรือว่ากลับมาเรียนรู้ก่อนหรือคิดก่อน
ผมคิดอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับ
เฮ้ยคิดนานจังเลยอะคุณสหวน
กับก็คิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอมาหลายบริษัทแล้วเราก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย
ค่ะ
เราได้แต่ไปประเดี๋ยวประดาวแล้วก็มันก็เหมือนทุกบริษัทเลย
ค่ะ
ทำให้เรา ก็ยังยึกยักยึกยักอยู่ในช่วงต้นๆ
ค่ะ
และที่สำคัญเราเองก็ถือว่าเอ๊ะเราก็มีเงินงานเงินเดือนนะฮะประมาณ 30,000 กว่าบาทแล้วก็มีสวัสดิการที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ตรงนั้นก็เลยทำให้เราบอกว่าเอ๊ะถ้าเราจะเข้ามาในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีความมั่นใจกับเรื่องของระบบที่เราต้องการ ความมั่นคงให้กับตัวเองอีก
ว่ามันจะต้องดีกว่าเดิมจริงๆแหละ
ครับ มันจะต้องดีกว่าเดิมจริงไหมตรงนี้สำคัญเลยฮะ
อา คราวเนี้ยพอ3เดือนผ่านไปเราเข้ามาในธุรกิจแล้ว
ครับเราตัดสินใจยังไม่เต็มตัวครับช่วงนั้นเราก็ทำเป็นงานพาร์ทไทม์ระหว่างกับงานประจำ
อย่างเต็มตัวเลยไหมคะ อืม
นะครับทำควบคู่กันไปก่อน
อาควบคู่กันไปก่อนนานไหมคะ
ประมาณเกือบ3 ปีครับ
อุ๊ยก็นานเหมือนกันเนาะ
ครับก็นานนะครับ
3ปีเรามีรายได้ยังไงคะ
ช่วงต้นๆเนี่ยมันรายได้ก็เราคือยังใจไม่เต็มร้อยกับธุรกิจแบบนี้นะครับ
ค่ะ
รายได้มันก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะยังอยู่หลัก
ค่ะ
หมื่น 20,000 30,000ต่อเดือน
อาค่ะ
แต่นั่นก็คือจุดเริ่มต้นแล้วทำให้เราเริ่มพิจารณาแล้วว่าเอ๊ะเราระหว่างเราทำงานประจำเนี่ย30
ค่ะ
วันเรารับ 30,000กับเราทำงานเสริมเขาเรียกว่างานเสริมจะว่าไปตอนนั้นเราคิดว่าเป็นงานเสริม
ค่ะ ค่ะ
งานเสริมเนี่ยเราทำไม่เต็มเวลา
ค่ะ
เราทำไม่เต็มเวลาเนี่ยเรายังได้ 2-3 หมื่นต่อเดือน
มันก็ได้แบบไม่เต็มเวลาเนาะ
ครับมันได้แบบไม่เต็มเวลาแต่เราชั่งน้ำหนักแล้วก็ไม่เต็มเวลาแต่ได้เท่ากับคนทำงานเต็มเวลาเนี่ยทำให้เราเริ่มคิดแล้ว
เออจริงจริง
ทำให้เราเริ่มคิด
คราวนี้พอ3ปีผ่านไปเรายังไงต่อคะ
ครับ ครับ 3 ปีผ่านไปเนี่ยตำแหน่งแรกที่เราได้รับคือตำแหน่ง Manager Balance Team เราก็เริ่มมาคิดแล้วว่าเอ๊ะองค์กรเราเริ่มโตขึ้นแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
องค์กรโตขึ้นการทำงานหน้าที่ที่เราต้องลงดูเครือข่ายของเราเนี่ยมันก็มากขึ้น
อาค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเรากำลังทำงานกำลังมีลูกติดพันอยู่
ค่ะ
เราก็ต้องดูนาฬิกาแล้วเอ๊ะดูนาฬิกาปุ๊บมันต้องเข้ากะแล้ว
ถูกต้องเพราะเราจะต้องไปทำงานประจำถูกไหม
กับเป้าหมายเริ่มตั้งเป้าหมายว่าเอ๊ะมันจะต้องวันละ 15,000มันต้องเดือนละ 450,000แต่พอใกล้เวลาสักครึ่งชั่วโมงก็ต้องกลับไปอยู่ในที่งานประจำอีก
กลับไปโหมดเดิม
กลับไปโหมดเดิมก็ทำให้เราเริ่มคิดว่าเอ๊ะ มันยังไงกันแน่เราไปชวนทุกคนเนี่ยเราบอกว่างานนี้รายได้ดีสามารถมีรายได้วันละ 15,000แต่
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนก็เดินเข้ามาเพราะมั่นใจในตัวของผู้นำด้วย มั่นใจในเรื่องของบริษัทมั่นใจในเรื่องของแผนการตลาดและก็สินค้าก็ไว้วางใจกับเราว่าเอ๊ะเขาเข้ามาเขาก็ต้องการสำเร็จเหมือนเราแต่พอมาดูตัว
ค่ะ
upline หรือตัวผู้นำเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะทำไมยังเหมือนกับ ขี่เรือสองลำอยู่หรือว่าเหยียบเรือสอง
อาค่ะ
ก็เหมือนเดินสองทางเอ๊ะถ้าดีจริงเนี่ยทำไมยังทำงานประจำอยู่อีกล่ะ
ค่ะ
เพราะคุณก็ขึ้นตำแหน่งแล้ว balance ทีมแล้ว
ค่ะ
ผมเองมาได้แนวความคิดตรงนี้ว่าคงจะใช่เพราะว่าถ้าเรามาถึงจุดนี้ เราต้องดูแลให้เต็มที่ให้มันเต็ม 100% ถ้าเราอยากได้ 100%
ค่ะ
จุดนี้คือจุดเริ่มคิดเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
ผมคิดอยู่ประมาณช่วงนั้นผมขึ้นตำแหน่ง balance ทีมเนี่ยยังทำงานประจำอยู่เป็นปีเลยครับ
อืมก็ถือว่าทำได้ดีนะ เพราะว่าทำทั้ง2อย่างถูกไหม
ครับ ครับ
กว่าจะแบบตัดสินใจ ถ้าเกิดย้อนกลับไปแล้วเราเลือกอาชีพ Joy and Coin ที่ไม่เสียเวลากับ3ปีเลย คุณคิดว่าความสำเร็จคุณจะก้าวกระโดดไหม
ก้าวกระโดดแน่นอนครับ
เออเสียใจไหมที่เราแบบแม่เราน่าจะเลือกเสียตั้งแต่แรก
ถามจริงๆว่าเสียใจไหมแต่จริงๆแล้วเราก็บอกว่าครึ่งหนึ่งในความคิดเราก็ว่าเสียใจแต่อีกเรามองในโลกในแง่ดีว่า ไม่เสียใจเพราะอะไรล่ะนั่นคือเหมือนการฝึกอะ ฝึกใจของเราแล้วว่าวันนี้เราจะเอาแน่กับอาชีพอะไรกันแน่
ค่ะ
เรายอมเหนื่อยทั้งสองทางในช่วงต้น
ค่ะ ค่ะ
งานประจำเราก็ทำเต็มที่ไม่เสียงาน
เพื่อถามตัวเองถูกไหม
ครับ สำหรับงานเครือข่ายเราก็ทำ 100%
ค่ะ
สรุปแล้วมันเป็นการฝึกความอดทนส่วนหนึ่ง ในการที่จะตอบรับกับอุปสรรคว่าเอ้ยวันนี้ สรุปงานเครือข่ายเนี่ยถ้าเราพยายามต่อสู้เราพยายามทำและเราทำให้เต็มที่แม้จะมีงานประจำเราก็สามารถแบ่งผันเวลาตัวนั้นมาทำให้เราสำเร็จได้แต่ถามว่าถ้าเราอยากจะสำเร็จมากกว่านั้น มันควรจะ 100% ไหมตรงนี้แหละครับ
แต่ว่าเราก็ผ่านช่วงที่3ปีมาได้
ครับ
เราก็รู้แล้วถ้าเราเลือกตั้งแต่ต้นเราก็ก้าวกระโดดแล้ววันเนี้ยเหมือนเราเป็นคนที่มีประสบการณ์เราบอกคนที่จะเข้ามาทีมที่หลังไหม ว่าอย่าแบบอย่าช้าเลยให้ตัดสินใจเลยเราบอกเขาไหม
ผมจะบอกสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะครับ
อาบอกเขายังไงอะคะ
ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเนี่ยโอเควันนี้ถ้าคุณเริ่มมั่นใจแล้วว่าคุณมาถูกทางในบริษัทที่มันถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกโอกาสนะฮะคุณคือเมล็ดพันธุ์ที่ดี มาอยู่กับในสภาพแวดล้อมที่ดีอากาศที่ดีน้ำที่ดีดินที่ดีระบบที่ดีอย่างบริษัทจอยแอนด์คอยของเราเนี่ยผมว่าคุณควรตัดสินใจ เพราะเวลาที่มันเดินผ่านไปเนี่ยมันเรียกกลับคืนไม่ได้คุณต้องสร้างตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ คุณต้องตัดสินใจทำทันทีครับ
แล้วมันจะต้องมีคนที่เหมือนคุณในตอนแรก
ครับ ครับ
ใช่ไหมคุณจัดการกับคนแบบนั้นยังไง
ครับ จัดการยังไงผมจะสอนเขารู้ในช่วงต้นก่อนว่าคุณต้องถามใจของคุณก่อนว่าคุณพร้อมไหม ถ้าคุณพร้อมนะฮะคุณพร้อมที่จะสำเร็จ คุณก็ตัดสินใจทำ
ค่ะ
และคุณก็เริ่มเข้ามาเรียนรู้กับเราเริ่มเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนวิถีเดิมๆที่เราเคยทำมา 10-20 ปีนะเริ่มเปลี่ยนวิถีคิดก่อน
ค่ะ
วันนี้ถ้าคุณเปลี่ยนวิถีคิดเสร็จ คุณ ก็จะต้องมีความเชื่อ เมื่อคุณมีความเชื่อ
ค่ะ
ทั้งเรื่องบริษัทเรื่องระบบเรื่อง ผู้นำนะฮะแล้วก็เรื่องของตัวเองเชื่อว่าตัวเองทำได้
ค่ะ ค่ะ
คุณก็จะเริ่มตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองแล้ว
ค่ะ
นะฮะตั้งเป้าหมาย พอคุณตั้งเป้าหมายเสร็จ เราก็จะเริ่มไปเรียนรู้ เพื่อทำตามเป้าหมายและเราก็ลงมือทำนี่คือจุดที่ผมจะบอกทุกคนว่า5ขั้นตอนตรงนี้คุณต้องทำคุณต้องคิดให้พร้อมนะคิดแล้วก็คุณเชื่อแล้วคุณตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายคุณไปเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนี่ก็คือวิธีการที่ผมใช้กับทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
บอกต่อกับองค์กรตลอดระยะเวลา5ปีตั้งแต่ผมออกจากงานประจำเนี่ยผมใช้วิธีนี้มาโดยตลอด
ค่ะ
ครับ
แล้วคุณคิดว่าเครื่องมือ ของ Joy and Coin ดีกว่าที่อื่นยังไง
เครื่องมือของที่นี่นะในจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ผมบอกว่ามันก็ใกล้เคียงกับทุกค่ายแต่ระยะหลังเมื่อสัก 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ระบบ ของ Joy Coin ต้องบอกว่ามันดียังไงมันดีตรงที่ว่า1หลังจากที่ผมออกจากอาชีพงานประจำมาเนี่ยผมก็ขยายเครือข่ายไปต่างประเทศ
ค่ะ
จุดที่ผมไปต่างประเทศเนี่ยช่วงต้นๆเราใช้ระบบแบบเดิมๆมันเจอปัญหาในเรื่องตั้งแต่การคีย์โค้ด การขนส่งสินค้า
ค่ะ ค่ะ
การ training โอ้มันยุ่งยากลำบากมาก
ค่ะ
แต่พอเริ่มมีระบบคำว่า e-wallet ของ Joy Coin เข้ามา
ค่ะ
ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนอีกแล้ว
ค่ะ
จุดเปลี่ยนจากรายได้สักหลัก หมื่นหรือหลักแสนต่อเดือน
ค่ะ
มันจะก้าวกระโดดไปเป็นหลัก 450,000 ต่อเดือน
อืมค่ะ
ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนเนื่องจากระบบของ e-wallet เนี่ยผมนำไปใช้ที่ต่างประเทศเนี่ย แล้วผมก็ไปเปิดศูนย์สาขาย่อยเป็นจังหวัดละหนึ่งที่จังหวัดละหนึ่งที่หนึ่งที่
อาค่ะ
เราก็ใช้ระบบตรงนี้แหละคีย์ทุกจังหวัดที่เราวางระบบ e-wallet อยู่
ค่ะ
งานเราไวขึ้นมากเลย
อาค่ะ
ทุกคนซื้อของทุกคนลงโค้ด โชว์ PV ทันทีเลย
นั่นน่ะสิเออ
วันรุ่งขึ้นก็โชว์รายได้ทันทีจุดตรงนี้คือจุดเคลื่อนนะครับจุดเคลื่อนของระบบเครือข่ายที่ไวมากเลย
สอนทีมยังไงยากไหมคะในการที่จะคีย์ข้อมูล
ช่วงแรกๆเนี่ยถามว่าสอนทีมยากไหมเราเนื่องจากเราคุกคีกับระบบตรงนี้นานบางครั้งเราก็ดูเรื่องของพนักงานคีย์งานเรื่องของการคีย์ระบบแต่จริงๆแล้วระบบการคีย์ของ e-wallet มันไม่ยุ่งยากเลยเรียกว่าระบบโปรแกรมมันสำเร็จรูปอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
สำเร็จรูปอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วมันก็ง่ายตรงนั้น
ค่ะ
ก็ไม่ยุ่งยากครับตรงนี้ง่ายมากครับ
ก็ถือว่าไม่ยุ่งยากนะคะแต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ทุกคนอาจจะอยากรู้ค่ะก็คือว่า
ครับ
Joy Coin ให้อะไรคุณบ้างตั้งแต่มาอยู่โอ้โฮซื้ออะไรไปแล้วบ้างนะคะเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาดีๆกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ